สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ชั้นเรียนในรายวิชาภาษาไทยม .สี่ กับครูหมิวนะคะ และสำหรับวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับวรรณคดีกันค่ะ วรรณคดีเรื่องที่ครูหมิวจะสอนเป็นวรรณคดีที่สำคัญ นั่นก็คือเรื่องมหาชาติ หรือมหาเวสสันดรชาดกนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เรามาเริ่มที่ประวัติความเป็นมาและความสำคัญกันนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่ามหาชาติแปลว่าอะไร เก่งมากค่ะ มหาแปลว่ายิ่งใหญ่ ชาติแปลว่าภพชาติ ดังนั้น มหาชาติจึงหมายถึงชาติที่ยิ่งใหญ่ และยังเป็นชาติที่สำคัญของพระพุทธเจ้า เมื่อครั้งเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ ก็คือพระเวสสันดรนั่นเองค่ะ จึงเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า มหาเวสสันดรชาดกค่ะ ในชาตินี้พระเวสสันดรทรงบำเพ็ญบารมีครบทั้งสิบประการ หรือเรียกว่าทศบารมี ได้แก่ ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา และอุเบกขาค่ะ มหาชาติหรือมหาเวสสันดรชาดก นิยมอย่างมากที่จะนำมาเทศ เรียกว่าเทศมหาชาติ ซึ่งมีความเชื่อเรื่องการฟังเทศมหาชาติครบ สิบสาม กันในหนึ่งวัน กันแปลว่าตอนนะคะ สำหรับใครที่ฟังเทศมหาชาติครบ สิบสาม กันในหนึ่งวัน จะได้อานิสงส์อย่างมาก และได้ไปเกิดในยุคของพระศรีอริยเมตไตร หรือในยุคของพระพุทธเจ้าองค์ถัดไป ซึ่งเป็นความเชื่อจากเรื่องพระมาลัยสูตรนั่นเองค่ะ ในที่นี้การเทศมหาชาติมีอยู่ทุกภูมิภาค แต่จะเรียกแตกต่างกัน ภาคเหนือเรียกว่าตั้งธรรมหลวง ภาคอีสานเรียกว่างานบุญพระเวทหรืองานบุญพเวท ส่วนภาคกลางและภาคใต้จะเรียกว่าการเทศมหาชาติค่ะ แต่เดิมหนังสือมหาเวสสันดรชาดกแต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทฉันท์ เป็นคาถาภาษาบาลี ซึ่งสันนิษฐานว่าชาวอินเดียฝ่ายใต้เป็นผู้แต่ง มีทั้งหมด สิบสาม กัณฑ์ รวม หนึ่งพัน คาถา จึงเรียกว่าสหัสคาถา หรือคาถาพันค่ะ เมื่อพระพุทธศาสนาเผยแผ่เข้ามาในประเทศไทย ได้มีการนำเรื่องมหาเวสสันดรชาดกมาเทศสั่งสอนประชาชน ซึ่งมีหลักฐานปรากฏครั้งแรกในศิลาจารึกหลักที่สาม หรือจารึกนครชุม และศิลาจารึกหลักที่หก จารึกวัดป่ามะม่วง ในสมัยสุโขทัยนั่นเองค่ะ และต่อมาพบหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรครั้งแรกในสมัยอยุธยาที่มีการแปลและแต่งเป็นภาษาไทยเล่มแรก คือมหาชาติคำหลวงค่ะ ต่อมาในสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ทรงโปรดเกล้าให้นักปราชญ์ราชบัณฑิตเรียบเรียงเป็นภาษาไทยอีกครั้ง เรียกว่ากาพย์มหาชาติ แต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทร่ายยาว และในสมัยรัตนโกสินทร์มีผู้แต่งร่ายยาวมหาเวสสันดรชาดกขึ้น ซึ่งมีเนื้อความที่สั้นกว่ากาพย์มหาชาติ เพื่อที่จะได้เทศน์ให้จบในหนึ่งวัน แต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทร่ายยาวเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้มหาเวสสันดรชาดกยังมีผู้นำไปแต่งเป็นภาษาไทยอีกหลายสำนวน ใช้คำประพันธ์หลายชนิด เช่น กลอน ฉันท์ กาพย์ ลิลิต และร้อยแก้ว และยังมีสำนวนภาษาถิ่นอีกหลายฉบับค่ะ เรามาดูที่มหาชาติสำนวนภาคต่างๆกันค่ะ เริ่มที่มหาชาติภาคกลาง เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กระทรวงศึกษาธิการได้รวบรวมและคัดเลือกมหาชาติสำนวนต่างๆที่มีความไพเราะมากที่สุด สิบสาม กัณฑ์ และนำมาพิมพ์เป็นเล่มสำหรับใช้เป็นแบบเรียนภาษาไทย เรียกว่ามหาเวสสันดรชาดกค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยกัณฑ์ต่างๆที่มีผู้แต่งถึงหกท่านด้วยกัน เดี๋ยวครูหมิวจะมาอธิบายถึงผู้แต่งทั้งหกท่าน เมื่อจบมหาชาติสำนวนภาคใต้นะคะ มหาชาติภาคกลางแต่งด้วยร่ายยาว นิยมเรียกว่ามหาชาติกลอนเทศ ซึ่งมีความไพเราะเพราะมีการใช้คำที่อลังการ พรรณนาอย่างพิสดาร หรือพรรณนาอย่างละเอียดละออนั่นเองค่ะ ต่อมามหาชาติภาคเหนือ สำนวนที่น่าสนใจก็คือ สำนวนสร้อยสังกร ซึ่งรวบรวมโดยพระครูอุบาลีคุณูปมาจารย์ แต่งด้วยร่ายยาว และมีเนื้อความและสำนวนคล้ายกับสำนวนมหาชาติภาคเหนืออีกสำนวนหนึ่ง ก็คือสำนวนไม้ไผ่แจ้เรียวแดง ส่วนการใช้คำจะมีการใช้คำง่ายๆ ไม่เน้นพรรณนาความอย่างพิสดาร และมีการเล่นคำซ้ำที่ต้นวรรคค่ะ ต่อมา มหาชาติภาคอีสาน มหาชาติภาคอีสานพบว่ามีหลายสำนวนด้วยกัน ซึ่งแต่ละวัดก็ต่างใช้ฉบับของท้องถิ่นนั้นๆ มหาชาติสำนวนนี้มีเนื้อเรื่องเหมือนกับภาคกลาง ต่างกันที่สำนวนโวหาร ซึ่งเป็นภาษาถิ่นของท้องถิ่นอีสาน แต่งด้วยร่ายยาว และมีความคล้ายกับสำนวนภาคเหนือ คือการใช้คำง่าย ไม่เน้นการพรรณนาพิสดาร และมหาชาติภาคใต้ สำนวนที่น่าสนใจก็คือ สำนวนพระมหาชาดก ฉบับวัดมัชฌิมาวาสจังหวัดสงขลา ซึ่งไม่ปรากฏชื่อผู้แต่ง และมีเพียงชื่อผู้คัดลอกลงสมุดข่อย คือภิกษุยีมะเส้า และแต่งด้วยคำประพันธ์ที่แตกต่างจากมหาชาติสำนวนภาคอื่นๆ คือแต่งด้วยกาบยานีสิบเอ็ด กาบฉบังสิบหก กาบสุรางคนางยี่สิบแปด และมารินีฉันสิบห้า และการแต่งยังเน้นการพรรณนาความมากกว่าภาคเหนือและภาคอีสาน แต่น้อยกว่าภาคกลาง เนื้อเรื่องจะเน้นลักษณะเฉพาะของท้องถิ่น เช่น อาหาร พันไม้ และภูมิประเทศเป็นต้นค่ะ ต่อมาเรามาดูผู้แต่งกันก่อนนะคะ อันดับแรกต้องบอกก่อนว่า มหาชาติหรือมหาเวสสันดรชาดกที่เราเรียนกันในวันนี้ เป็นมหาชาติสำนวนภาคกลาง เพราะส่วนใหญ่เราใช้ภาษากลางในการสื่อสารและเข้าใจกันมากที่สุด มหาชาติสำนวนภาคกลางจึงเป็นที่นิยมค่ะ และก่อนหน้านี้ครูหมิวได้กล่าวถึงมหาชาติสำนวนภาคกลางที่มีผู้แต่งถึงหกท่าน จะเป็นใครบ้าง เรามาดูกันค่ะ ท่านแรก สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส แต่งไว้ทั้งหมดห้ากัณฑ์ คือ กัณฑ์ทศพร กัณฑ์หิมพานต์ กัณฑ์มหาราช กัณฑ์ฉอกษัตริย์ และนครกัณฑ์ค่ะ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่สี่ แต่งไว้ทั้งหมดสามกัณฑ์ คือกัณฑ์วนประเวศ กัณฑ์จุลพล และกัณฑ์สักกบับค่ะ ต่อมานะคะ เจ้าพระยาพระคลังหน แต่งไว้สองกัณฑ์ คือกัณฑ์กุมารและกัณฑ์มัทรี พระเทพโมลีกลิ่น แต่งกัณฑ์มหาพล สำนักวัดถนน แต่งกัณฑ์ทานกัน และสำนักวัดสังกระจาย แต่งกัณฑ์ชูชกค่ะ และนี่คือผู้แต่งมหาชาติสำนวนภาคกลาง ที่กระทรวงศึกษาธิการได้คัดเลือกสำนวนที่ไพเราะที่สุด สิบสาม กัณฑ์ ให้เราได้ศึกษากันค่ะ ต่อมาเรามาดูที่มาของเรื่องกันนะคะ มหาชาติหรือมหาเวสสันดรชาดก มีที่มาคือ เมื่อครั้งพระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดพุทธบิดาและพระประยุรญาติ เหล่าพระประยุรญาติไม่แสดงความเคารพ เพราะมีทิฏฐิ เนื่องจากพระพุทธเจ้ามีอายุอ่อนวัยกว่า ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงแสดงยมกปาฏิหาริย์หรือปาฏิหาริย์คู่ โดยการลอยขึ้นเหนือศีรษะของเหล่าประยุรญาติบริเวณต้นมะม่วง และปล่อยท่อน้ำท่อไฟออกจากร่างกาย พระประยุรญาติเห็นดังนั้นจึงเกิดความเลื่อมใสศรัทธาและยอมทำความเคารพ หลังจากนั้นก็เกิดฝนโบกขรพรรษขึ้น ฝนโบกขรพรรษมีลักษณะเป็นฝนสีแดง ใครอยากเปียกก็เปียก ใครไม่อยากเปียกก็จะไม่เปียก เมื่อตกลงสู่พื้นแล้ว น้ำนั้นจะซึมหายไป เมื่อพระบิดาและเหล่าญาติญาติได้กลับไปแล้ว พระภิกษุทั้งหลายจึงเกิดความสงสัยว่าฝนที่ตกลงเมื่อสักครู่นี้ มีความเป็นมาอย่างไร พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสบอกไปว่าฝนนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อครั้งที่พระพุทธองค์ทรงเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร จากนั้นพระพุทธเจ้าจึงแสดงธรรมเรื่องมหาชาติหรือมหาเวสสันดรชาดกแก่พระภิกษุ และนี่คือที่มาของเรื่องมหาชาติและมหาเวสสันดรชาดกค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับประวัติความเป็นมาและความสำคัญของเรื่องมหาชาติหรือมหาเวสสันดรชาดก ได้ความรู้ไปเยอะเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ครูหมิวต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ